สวัสดีครับคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คนรักเกษตรนะครับ ก็ได้มาเจอคุณแม่แม่นะครับ กำลังทำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อุ้ยผมก็ลืมทำข้าวเม่านะครับ ก็เลยว่า ถ่ายอัพวิดีโอนะครับ ขั้นตอนในการทำข้าวเม่านะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับ ว่าขั้นตอนในการทำข้าวเม่าอะครับเขาทำกันยังไงเนาะ ก็วันนี้ทางคุณแม่แม่นะครับ ก็เอาเป็นข้าวเหนียวเนาะกขนะครับ มาทำ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เนาะก็ต้องไปเกี่ยวข้าวมาก่อน แล้วก็แม่มันต้องตากไหม ข้าวเกี่ยวมามันต้องตากไหม ตากไหม เกี่ยวมาก็ต้องมานั่งคัดนะครับ ก็แช่น้ำก็เอาข้าวที่มันเสียลอยน้ำนะฮะก็ไม่เอานะครับ เสร็จก็ เอามาคั่วเลยนะครับคั่วนี่ต้องใช้เทคนิคนะครับ ก็ต้องชิมเอานะว่าสุกไม่สุกนะครับ เพราะว่าไฟก็ใช้ ถ่านนะครับถ่านธรรมดาเรานี่แหละฟืนนะครับ หาได้ก็ เอามาใช้นะครับ ก็ แม่กะว่าเป็นครึ่งชั่วโมงไหมเนี่ยเคี่ยวแบบเนี้ย เป็นชั่วโมงเหรอ โอ้เพื่อนๆนะครับ เป็นตันเหนื่อยครับ เป็นชั่วโมงนะครับควันก็พอควันนะครับ ดูสิ จนกว่าจะได้ขายแต่ละล็อตให้เพื่อนๆได้กินนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับนะผมให้ดูใกล้ๆนะครับวันนี้กระทะเล็กนิดนึงนะครับ ก็คนไปอย่างเงี้ยครับคนเรื่อยๆไม่คนเดี๋ยวมันสุกไม่เสมอนะครับ เวลาเราเอาไปตำมันก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ทำสองหม้อนะครับ นี่ดูหน้าคนทำ นะครับ นี่หม้อใหญ่เลยแข็งแรงกล้ามเป็นมัดๆนะครับ
หม้อใหญ่แล้วมันก็สู้เจ้าของ
เนี่ยเพื่อนๆดู
ตัวนี้ข้าวขี้ตม
น่าจะนานนะดูเหรอเรารู้ได้ไงว่ามันพอแล้วอะ หรือว่าเราชิมว่ามันสุกก็ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
จ้าชิมดูก่อน
ว่ามันนิ่มๆใช่ไหม
แม่นแล้ว
นะครับ นี่ เคี่ยวเสร็จนะครับ ก็ เด็กๆเด็กๆก็มาให้กำลังใจนะครับเนี่ย นะครับ ใช้เครื่องนะครับนี่ ใช้เครื่องแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็ประหยัดแรงไปเยอะถ้าใช้เครื่องแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกลไกประมาณนี้เพื่อนๆ นี่ครับ คนนั่งเรียกอะไรนั่งควัดนั่งขวัดใช่ไหม
จกข้าวเม่า
จกข้าวเม่านี
เขาบ่อกว่ามันยังตากหลายมันต้องปัดอีก
อะไรแม่ได้ไหม
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้ดู
มันเป็นยังก่อน
โอ้ไม่ทัน
มันจะหลาย นี่ไปฟัดให้อีกฟัดอีกรอบนึง
เดี๋ยวให้ดู
เบิ่งจังไดสั่นมาให้ เบิ่งคนเอาพอเอา ตาดีบ่นี่ เออ
ก็นานอยู่นะครับเพื่อนๆจนกว่าจะได้หม้อหนึ่งก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย ถึง30 นาทีไหมครับเนี่ย
เถิง
อืม
เขาก็เอาเทื่อละ20 นาทีเขาก็เอาออกไปฝัดแล้วก็จะมาตำใหม่
อ๋อพี่เขาบอกว่าก็ประมาณสัก20 นาทีนะครับแล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะ
ไปฝัดไปฝัด
ไปฝัดเอาพวกที่ว่าไอ้นี่ต่างๆออกกันเนาะ
แกบ
ครับเอาแกบเอาอะไรออกนะครับแล้วก็ค่อย มาตำใหม่อีกรอบนะครับถึงจะได้ โอ้ไม่ใช่ง่ายนะครับเพื่อน กิโลก็น่าจะโลละ200เพื่อนๆโลละ 200นะฮะก็ที่อื่นขายยังไงผมไม่รู้แต่ที่นี่ขายโลละ200นะครับ
จ้าจ้าจ้า
ก็ทำยากครับคนก็สั่งเยอะนะครับก็น่าจะไม่พอขายด้วยนะครับ
จ้า
ก็ใครสนใจก็ สั่งได้นะครับ อยู่บ้านบัวงามครับผม นี่ให้ดูอีกทีนี่ดูวิธีการฝัด นะครับเสียงดังหน่อยครับ นี่ครับเพื่อนๆทำได้ก็มาฝัดอย่างนี้ นะครับ ฝัดเสร็จก็ เอาไปตำอีกรอบ นะครับ นี่ก็ข้าวที่ เอามาตีนะครับเพื่อนขั้นตอนแรกนี่แหละเนี่ย ไปตัดข้าวมานะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอามาตีตีเสร็จแล้วก็ เอาไปแช่น้ำคัดน้ำไอ้ไม่ใช่คัดน้ำครับเพื่อนคัดข้าวอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับก็ลอยน้ำก็ออกไอ้ที่จมน้ำก็ เราเอามาคั่วตามที่เพื่อนๆเห็น สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆคนรักเกษตรทุกท่านที่ติดตามคนรักเกษตรมีอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวคนรักเกษตรก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ